1,300เอาใน เดี๋ยวว่าปล่อยแล้วเดี๋ยวนะ
เอาเลยเอาเลย
เหลือ 5,300เอาตู้มานับเลย เพราะคนขายเขาก็ร่วมด้วย212 บาท เอาเปิดออกไป เอามาจับมาจับมาจับคนที่เจ็บขาปวดขาปวดเมื่อยตัว ปวดหัวตัวร้อนร่างกายไม่แข็งแรง รถขบวนให้เลย รถขบวนให้เลยเอาแต่เอาพวกเรา พร้อมยัง นะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ชีวิตสัตว์เหล่านี้ ให้พ้นจากความตาย ให้พ้นจากที่คุมขัง ให้พ้นจากที่คับแค้นอกคับแค้นใจ
ให้พ้นจากที่คับแค้นอกคับแค้นใจ
ให้พ้นจากที่ไม่มีอิสรภาพ
ไม่มีอิสรภาพ
ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัย
ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัย
โรคร้ายเคราะห์ร้าย
โรคร้ายเคราะห์ร้าย
กรรมร้าย เสนียดจัญไรทั้งหลาย
เสนียดจัญไรทั้งหลาย
สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย
สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย
อันตรายทั้งหลาย อุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลาย
อุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลาย
อุปฆาตกรรม
อุปฆาตกรรม
กรรมที่จะมาริดรอน
กรรมที่จะมาริดรอน
ชีวิตให้สั้นลง
ชีวิตให้สั้นลง
ให้ สั้นกว่าอายุไข
ให้สั้นกว่าอายุไข
มาริดรอน ความสุขกายสุขใจ
ความสุขกายสุขใจ
อันจะทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันจะทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อายุสั้น
อายุสั้น
เจ็บหนักป่วยหนัก
เจ็บหนักป่วยหนัก
อุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลาย
อุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลาย
ข้าปล่อยเจ้า
ข้าปล่อยเจ้า
เจ้าก็จงปล่อยข้า
เจ้าก็จงปล่อยข้า
ด้วยเดชแห่งบุญนี้
ด้วยเดชแห่งบุญนี้
จงเอาสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด ของข้าพเจ้า ไปปล่อยไปทิ้งให้หมด อย่ามีส่วนเหลือ อย่าได้มาเบียดเบียน สังขารของข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย อยู่ดีมีสุข ตลอดอายุไข เปิดทางสว่างชีวิต ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย อยู่ดีมีสุข รุ่งเรืองปลอดภัย ฐานะสูงใหญ่ มีความสุขความเจริญ ตลอดอายุไข ขอให้ท่านจงไปดี มีสุข ปราศจากศาสตราวุธทั้งหลาย เครื่องดักเครื่องแทง เครื่องทุบตีทั้งหลาย เครื่องฟันเครื่องขอดเย็บ ศาสตราวุธทั้งหลาย อย่าได้มาแผ่วพาน ผิวหนัง ขอให้ปลอดภัย ตลอดอายุขัย พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา ไปดีมีสุข ฐานะสูงใจ แคล้วคลาดจากอันตราย อายุมั่นขวัญยืน จงทุกประการเถิด สาธุสาธุสาธุ รถน้ำมันเต็มโอ้โหน้ำมันเต็มหน้าเลย